SE Corner มุมซอฟต์ๆของวิศวกรรมซอฟต์แวร์ สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ฟังทุกท่าน SE Corner episode 23 วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 มกราคมพอดีเลยนะครับ วันที่ผมอัดพอดแคสต์ episode นี้นะครับ เราก็อยู่ในปี 2565 หรือว่าปี 2022 แล้วนะครับ ก็เริ่มต้นปีใหม่เนาะก็เป็นอะไรที่หลายๆคนน่าจะ วาง resolution นะครับ เพื่อจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น หาสิ่งที่ คิดว่าตื่นเต้นหรือว่าอยากจะทดลองทำนะหรือว่าอยากจะปรับปรุงตัวเองในปีถัดไป ก็ผมก็เช่นกันนะครับ จริงๆช่วงนี้ก็รู้สึกว่าสิ่งที่น่าจะต้อง ปรับปรุงเป็นอย่างยิ่งก็คือสุขภาพของตัวเองนะฮะจากการ work from home เป็นระยะเวลานานเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาปวดหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมควรจะต้องโฟกัสมากขึ้นในปีต่อไป คิดว่านะฮะแล้วก็การจัดเวลาให้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่า work from home ก็ทำให้ ช่องว่างระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัวมันเริ่มเบลอๆนะครับ ก็บางทีอาจจะทำงานเยอะไป หรือว่าบางวันก็อาจจะทำงานน้อยไปนะนี่ก็เป็นปัญหาส่วนตัวที่คิดว่าจะต้อง บริหารจัดการให้ดีขึ้น คราวนี้วันนี้นะครับอยากจะ ลองมาดู ในระยะเวลา 1 ปีเนี่ยเราจะเห็นเทรนด์อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะฮะในมุมของ Software Development ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นpredictions หรือว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจเนาะเหมาะกับการเริ่มต้นปีเหมือนกันนะครับผมก็ลองไปค้นๆดูว่ามีใครที่เขา เขียนพวกเรื่องพวกนี้เอาไว้ไหมนะฮะจริงๆก็คือลองค้นง่ายๆเลยเนี่ย เจออยู่ 3 ที่ที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่จะเป็นไปได้นะฮะแล้วก็ ค่อนข้างจะเป็น ใส่ความสนใจส่วนตัวเข้าไปด้วยนะครับผมรวม หัวข้อเนี่ยมาจาก 3 ที่นะฮะที่แรกก็จะเป็นจากเป็นบล็อกของบริษัท Uptech นะครับ ที่2เนี่ยมาจาก Computer Weekly นะครับก็เป็น article ที่มีท่านหนึ่งมาเขียนนะครับแล้วก็ อันที่3เนี่ยมาจากบล็อกของบริษัท Agile Drop นะครับ ซึ่งจริงๆจะมีหัวข้อเยอะมากนะแต่ว่าผมกรุ๊ปมัน เป็น 7 หัวข้อนะครับแล้วก็ไม่ได้เลือกทุกหัวข้อที่มีอยู่ในทั้ง3 article นะครับ มาดูกันว่าที่ผมสนใจเนี่ย7เรื่องมีอะไรบ้างนะฮะ อย่างแรกเลยเนี่ยเขาบอกว่า developer experience เป็นสิ่งสำคัญในปี 2022 ก็คือว่า developer เนี่ยทำงานอย่างไรนะครับให้ความสำคัญกับวิธีการทำงานของ developer ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่หลายส่วนมากเลยนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือว่า มันจะ ทำยังไงให้ Developer ทำงานแล้ว มีความรู้สึกว่า เขาทำงานแล้วสนุกนะทำงานอยู่ในองค์กรนี้แล้วมีความสุขจังเลย ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำงานในรูปแบบใหม่ด้วยนะครับ อันนี้เกี่ยวข้องกับอีกข้อหนึ่งด้วยก็คือว่าการทำงานที่ เป็น Remote หรือ Hybrid Work เนี่ย จะเข้ามามีส่วนสำคัญที่ทำให้ Developer เนี่ยรู้สึกมีความสุขสนุกกับการทำงานมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่ development environment เนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ เราจะเห็นว่า development environment เนี่ย ตอนนี้กำลังถูก push ให้ไปอยู่ใน cloud มากขึ้น เอาเป็นว่าทั้งหมดที่เราใช้อยู่ใน local computer เนี่ยสามารถย้ายไปอยู่บน cloud ได้หมดเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากอยู่นะครับ ผมเห็น GitHub Code Spaces นะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูตัว มันจะมีงาน ตัว GitHub นะครับ ในปี 2021 เนี่ยนะครับเขาได้เปิด ให้เห็นว่าตัว GitHub Code Spaces สามารถเอามาใช้ได้แล้ว ก็คือว่าทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยทั้ง IDE นะฮะทั้ง Build System นะครับ ทั้ง การ deploy ทั้งหมดเลยเนี่ยจะอยู่ที่ on the cloud หมดเลย แล้วเราก็สามารถเขียนโค้ด ในเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็มี VS Code อยู่ในเว็บเบราว์เซอร์เลย ซึ่งตรงเนี้ยทำให้ปัญหาเรื่อง environment setup เนี่ยมันหายไปนะครับ การที่จะต้องมา config นะปัญหา basic เลยที่ผมเห็นในวิดีโอเลยก็คือว่าจะใช้ Python 2.7 Python 3.6 แต่ต้องมานั่งเลือก set environment กันใช่ไหมครับ รวมถึง setting ใน IDE นู่นนี่นั่นนะครับที่ across team เนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาปวดหัวเล็กๆน้อยๆเนี่ย อาจจะถูกแก้ได้โดยการที่ย้าย environment ทั้งหมดไปอยู่ใน cloud เลย นะฮะถ้าเป็นฝั่ง Amazon ก็ ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะครับ ก็มี AWS Cloud 9 เหมือนกันออกมานะครับ ก็ เนี่ยเป็นแนวทางที่ทำให้เห็นว่าต่อไป development environment อาจจะย้ายไปอยู่ใน cloud หรือเปล่า ข้อที่ 2 ก็คือ ความ popular ที่มามากขึ้นมากขึ้นนะฮะของตัว low code หรือว่า no code development เขาบอกว่า ตัว market capitalization เนี่ยของ low code development เนี่ย มันเพิ่มขึ้นทุกปีเลยนะครับ แล้วก็ ประมาณ 45%ของบริษัทเนี่ยเริ่มสนใจที่จะเอาตัว low code development เนี่ยมาใช้แล้ว ประโยชน์ที่เห็นชัดเจนก็คือว่าการลด skill ของคนที่ต้องพัฒนา แอปพลิเคชันลงครับ การใช้ low code development ที่ involve มีการใช้ drag and drop มากขึ้นนะครับ มีการ ใช้ skill ในการเขียนโค้ดน้อยลงเนี่ยมันก็ทำให้การ develop app หรือว่าการทำ prototype เนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คิดว่าน่าจะมาแน่ๆในปี 2022 นะอันนี้ เป็นหัวข้อที่ หลายแหล่งมากที่ผมนั่งหาดูเนี่ยพูดถึงนะครับ เพราะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว อย่างที่ 3 ก็คือ DevOps เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่มีการลงทุนแล้วก็มีการพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ เขาบอกว่าตัว Google DevOps Research and Assessment หรือว่า DORA Team เนี่ยเขาพบว่าทีมที่พัฒนาซอฟต์แวร์ใน UK เนี่ยนะครับ เขาบอกว่านักพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ย 40% ของนักพัฒนาซอฟต์แวร์ใน UK เนี่ยสามารถพัฒนาฟีเจอร์ใหม่เนี่ยได้ภายในวันเดียวเลยนะครับบอกเข้าไปเนี่ยปุ๊บทำได้เลย อาจจะแค่ภายในไม่กี่ชั่วโมงด้วยซ้ำด้วย skill ของนักพัฒนาที่มันเพิ่มขึ้นขนาดนี้นะครับ มันทำให้การที่จะต้อง support developer เหล่านี้จำเป็นจะต้องใช้ DevOps หรือว่ากระบวนการที่จะทั้ง Dev แล้วก็ทั้ง Operation เนี่ยที่มันดีขึ้นมากๆนะฮะจะต้องมีการ invest ตัวเทคโนโลยีที่จะพัฒนาตัว DevOps เนี่ยให้มัน smooth ขึ้น ให้มันรวดเร็วขึ้น ให้มันรองรับกับ skill ของ Developer ที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วขึ้น เช่นกันนะครับ เราจะเห็น DevOps ที่น่าจะยิ่งเก่งขึ้นไปอีก เนียนขึ้นไปอีกนะฮะในปี 2022 นี้นะครับ ก็ต่อมาก็คือน่าจะเกี่ยวข้องกันนะครับ คือเขาบอกว่า CD เนี่ย Continuous Delivery นะครับ ไม่ได้เป็นแค่จุดเด่นในการแข่งขันอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าเป็นสิ่งที่จะต้องมีนะครับ ใกล้เคียงกับหัวข้อที่แล้วก็คือว่า คือปัจจุบันเนี่ยเราพบว่า developer เนี่ยอัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยทุกๆ 1 อาทิตย์ ทุกๆ 4 อาทิตย์นะครับเนี่ย30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับจะทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ในทุกๆ 1 อาทิตย์ถึง 4 อาทิตย์ แล้วก็cycle ในการอัปเดตเนี่ยมันน่าจะสั้นลงเรื่อยๆนะครับ บางซอฟต์แวร์เนี่ยอาจจะอัปเดตกันรายชั่วโมงเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคือต่อไปในการทำ continuous delivery เนี่ยจะเป็นเรียกว่าจะเป็น the new normal แล้วกันนะฮะก็คือไม่ใช่เป็นอะไรที่แค่ทำได้แล้วเจ๋งแล้วแต่มันเป็นอะไรที่จะต้องทำแล้วนะครับ เราก็ดูกันว่าณปัจจุบันที่จุดหนึ่งที่ continuous integration เนี่ยน่าจะเริ่มเป็น must have ณปัจจุบันเนี่ยต่อไปก็จะเป็น continuous delivery แหละนะครับที่จะเป็น must have เหมือนกัน ข้อที่ 5 ก็คือ remote work นะฮะจะกลายเป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นถาวรแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นธรรมดาไป อันนี้ลิงก์กับตัวแรกด้วยนะครับ ที่เป็น developer productivity เอ้ย developer experience นะครับ ก็คือว่าในตัวรายงานของ GitHub นะครับ State of Octoverse ปี 2021 เนี่ยเขาบอกว่า เดิมเนี่ยมีคนที่ทำงานด้วยกันอยู่ในออฟฟิศเนี่ยประมาณ 41%นะครับในออฟฟิศออฟฟิศหนึ่งแล้วกันสมมุตินะครับ แต่ว่าหลังจากโควิด -19 เนี่ยเหลือแค่ 10%นะครับที่คิดว่าจะยังคงอยู่ในออฟฟิศนะครับ จริงๆก็คือ 11%เนาะ 10.7%แปลว่าจำนวนคนที่คิดว่าจะทำงานแบบ remote work เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 74% แล้วก็อันเนี้ย น่าจะเห็นเป็นเทรนด์อยู่แล้วครับที่บริษัทต่างๆเริ่มปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับอาจจะไม่ใช่เป็น 100% remote work แต่ก็ยังเป็น hybrid work นะครับอาจจะเข้ามาได้บางวันเพื่อมาเจอกันให้รู้จักกันใช่ไหมครับ แล้ว แต่ยังก็ต้องมีเรื่องที่ต้องทำอยู่นะครับเพราะว่าการทำงานที่บ้านเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปเนาะ ผมเคยพูดไปในตอนแรกๆเลยว่าปัญหาจากการ work from home ช่วงโควิด -19 เนี่ย ก็จะมีปัญหาอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโฟกัสเรื่องการมีเสียงรบกวนนะฮะการบริหารจัดการเวลานะเพราะฉะนั้นคือตรงนี้ยังเป็นสิ่งที่ต้องมีการแก้ไขอยู่นะเราจะทำยังไงที่จะทำให้การทำงานที่บ้านหรือว่าการทำงานแบบไฮบริดเนี่ย มันดีทั้งในเชิง productivity แล้วก็เรื่องmentality ด้วยของนักพัฒนาเองนะครับให้ทำงานได้อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ทำงานด้วยกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อที่ 6 ก็คือเป็นเรื่อง Cyber Security นะฮะ ด้วยระบบซอฟต์แวร์ที่ เพิ่มมากขึ้นนะครับทุกอย่างออนไลน์มากขึ้นเราคนเนี่ยชินกับการใช้ซอฟต์แวร์มากมากขึ้นเรื่อยๆนะโดยเฉพาะตัวโควิด -19 ก็เป็นตัวเร่งให้ ประชาชนทั่วไปที่อาจจะไม่เคยใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยก็เริ่มใช้ซอฟต์แวร์เป็นมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็น online conference การใช้เงินแบบ cashless เนี่ยตัวอย่างนะครับ มันก็ทำให้ตัว Cyber Attack มันมีเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าการที่จะต่อสู้กับตรงนี้มันจำเป็นจะต้องรวม security testing เนี่ย เข้าไปให้เป็นระดับที่มันยิ่ง ลึกลงไปกว่าเดิมนะอาจจะไม่ได้ทำ security testing ตอนที่ พัฒนาซอฟต์แวร์เสร็จแล้ว แต่ว่าจะต้องรวมเข้าไปในกระบวนการ DevOps เลยนะครับ ต้องเช็คเข้าไปในกระบวนการพัฒนาเลยในแต่ละโมดูลเนี่ยนะครับ เราทำการพัฒนาเนี่ยอาจจะต้องมีการทำ security testing ไปด้วยตลอดเวลา อันสุดท้ายก็คือ Service Based นะครับซอฟต์แวร์เนี่ย น่าจะย้ายไปเป็น Service Based Software มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ตัวที่ใช้อยู่ในปัจจุบันที่เป็นที่นิยมกันอย่างมากก็คือตัว Microservice นั่นเอง เราจะเห็นซอฟต์แวร์เนี่ยเริ่มขยับขยายตัวเองเนี่ยไปเป็น Microservice Architecture กันเพิ่มขึ้น นะครับ สาเหตุหลักก็ เป็นการเพิ่มความเสถียรของระบบนั่นเองนะครับ เป็นการเพิ่ม reliability ของ system นะครับ แล้วก็ทำให้รองรับ การใช้งานแล้วก็รองรับลูกค้าได้มากขึ้น ทั้งหมดเนี่ยครับก็เป็น 7 เทรนด์นะครับที่ผมเลือกมานะว่า Software Development จะ หันหน้าไปทางไหน แล้วจะมีอะไรที่จะเกิดขึ้นในปี 2022 บ้าง เดี๋ยวท้ายปีเราลองวนกลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งก็ได้นะฮะว่าอันนี้เป็นจริง ไปแล้วแค่ไหนกี่อันนะครับผมทายถูก ไปทั้งหมดกี่อันนะก็ไม่เชิงว่าผมทายเท่าไหร่เพราะผมไปเอามาจากคนอื่นอีกทีนึง ก็ลองมาดูกันว่า7เทรนด์นี้จะเป็นจริงหรือเปล่านะครับ ขอบคุณที่ติดตาม SE Corner นะครับ ขอให้ทุกท่านมีปีที่ดีในปี 2022 นะครับ แล้วพบกันอีกที episode หน้า สวัสดีครับ